ต่อมานะครับสองล้อส่องพหุวัฒนธรรมโดยคุณณัฐวุฒิแสงตรงครับ
เดินทางมาจากดินแดนไกล มาเมืองไทยอยากจะเห็น ได้ยินชื่อเสียงเขาชมกันว่า Top 10 จนเราเองก็อยากมา แต่ก็แอบรู้เพราะไม่แน่ใจ เพื่อนมาย้ำเตือนให้ระวังไม่ควรมา พูดจนดูร้าย แต่ไม่เคยเห็นด้วยตา ฟังเขาเอามาขู่ จนมายืนบนแผ่นดินเมืองไทย ปีอะไรจึงได้รู้ มีแต่รอยยิ้มทักทายให้ใจฟู เมืองไทยมีเรื่องดีๆอยู่มากมาย
เอาละครับมาปรบมือให้กับคุณณัฐวุฒิครับวันนี้คุณณัฐวุฒิมาด้วยเหมือนกันใช่ไหมฮะจะคุยไหมพี่อยากคุยไหม
อยากจะไป
ได้เรียนเชิญคุณณัฐวุฒิด้วยนะคะ
เอาปรบมือให้คุณณัฐวุฒิครับนี่ท่านนี้นั่นเองขอคุยขอสัมภาษณ์สักหน่อยครับคุณณัฐวุฒิครับ
ต้องบอกว่าคุณณัฐวุฒิเดี๋ยวอยากให้เล่าให้ฟังด้วยความเซอร์ไพรส์ของการทำวันนี้แล้วมาเจอพี่ปุ้มเล่าให้ฟังนิดนึงด้วยค่ะ
ยังไงครับพี่
พอรู้ว่าคนแต่งเพลงนี้ขนลุกเลยครับผมครับ
อ๋อคือเป็นแฟนคลับพี่ปุ้มอยู่แล้ว
ครับผมครับ
แล้วพอได้เห็นปุ๊บคือส่งเลย ครับปกติขออนุญาตถามครับคุณณัฐวุฒิทำอาชีพอะไรอยู่ครับ
เป็นปั่นจักรยานท่องเที่ยวครับผมครับ
ปั่นจักรยานท่องเที่ยวแล้วก็ถ่ายบล็อกถ่ายภาพไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผมครับ
ก็คือมีช่องมีเพจของตัวเอง
ครับผมครับ
ทีนี้แล้วตัดสินใจยังไงถ่ายทอดยังไงเล่าให้ฟังหน่อยในมิวสิกวิดีโอเนี่ยสิ่งที่เล่าให้คนชมได้ดูเนี่ยครับคืออะไรครับ
คือเมืองไทยเรามีพหุวัฒนธรรมมาตั้งแต่โบราณครับ ในเพลงชาติไทยก็มีรวมเลือดเนื้อเชื้อชาติไทยใช่ไหมฮะ
ครับ
ดังนั้นผมก็พยายามสื่อสารให้ประเทศไทยเรามีหลายๆอย่าง
อ่า
ผสมผสานกันมาพร้อมกับธรรมชาติที่สวยงามด้วย
ก็จะเป็นมุมธรรมชาติเนี่ยภาพเมื่อกี้เห็นทิวเขาลำเนาไพรก็คือบางคนอาจจะไม่เคยเห็นมุมนั้นแต่พี่ณัฐวุฒิถ่ายมา
ผม
แล้วก็บวกกับเพลงที่เป็นไอดอลของเราเป็นแฟนที่เราเป็นแฟนคลับอยู่อย่างพี่ปุ้มเนี่ย
ครับผม
ก็ยิ่งขนลุกสู้เลย
ครับผม
วันนี้ชื่นใจใช่ไหมครับเอาปรบมือให้กับคุณณัฐวุฒิด้วยครับเดี๋ยวเราขอเชิญนะครับพี่ปุ้มพี่นกนะครับพี่ปูเป้นะครับถ่ายรูปแล้วก็มอบบัตรประกาศเกียรติคุณนะครับให้กับพี่ณัฐวุฒิด้วยนะครับเชิญครับเชิญอีกรอบครับพี่นกพี่ปุ้มครับ จะได้ไปเลยทีเดียวนะครับก็ออกมาแล้วนะครับมาเลย ปรบมือ